ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUPER FRANK วันนี้อะด่านที่เราเคยเข้าไปเล่นกันอย่างสนุกสนานเขาอัปเดต นั่นก็คือเกมตุยเย่เท่ากับชนะ เฮ้ยเขาอัพขึ้นมาตั้ง20กว่าด่านหมากับลูกพี่จะต้องเข้าไปแน่นอนเพราะพวกเราเชี่ยวชาญในการตุยเย่ ไปดูกันเลยว่าจะมีการตุยเย่อะไรใหม่ๆบ้าง Let's go โอ้ยพี่หลอก
เฮ้เจ้าหมาโง่
เธอด่านคุ้นไหมฮะลูกพี่
เฮ้ยด่านที่เราต้องตุยเย่เพื่อผ่านไปต่อ
ลูกพี่เขาอัพมาเพิ่มอ่ะแต่เราจะต้องไปทางนู่นนะ
เอ้ยทางปุ่มแดงๆนี่เปล่า
ใช่ไม่งั้นถ้าไปทางนี้ลูกพี่ต้องเล่นใหม่หมดเลยนะ
ฮิไม่เป็นไร
พอไปยังลูกพี่
เอาละ1 2 3
จ้า เยอะ
เยอะอะไร
นี่มันอะไรเหมือนไทคูนเลยลูกพี่
เฮ้ยจริงด้วยหมาโง่เขาบอกว่า The Brick Tycoon
เอ้ยนี่ไงนี่กลายเป็นไทคูนของหมาแล้วอ่ะ
งั้นฉันเอาด้วยฉันช่วยแกละกัน
สตาร์ทว้าวมันมีรางเหมือนเกมไทคูนเลยลูกพี่
แล้วเราทำอะไรสิ
แล้วโอ้เราไหลไปฮะพี่ล็อก
<laughs> ไอหมาโง่นี่ไงมันสามารถกดตุ่มได้นี่แล้วก็จะมีก้อนอิฐไหลออกมา
ว้าวพี่ล็อกทำไปหมาจะเล่นของเล่น
ไอหมาโง่มาช่วยกันทำมาหากินแจ้แล้วฉันไม่เห็นว่าเราจะตุยเย่ได้ยังไงเลยหมาโง่
หรือเราต้องเนี่ยมาซื้ออันนี้ก่อนนะเปล่า
มันมีหมาตัวไหนไม่รู้ไม่ช่วยฉันกดเลยเนี่ย
เอาผมช่วยก็ได้หนึ่ง
เฮ้ยตังพอแล้วนี่ไง
นี่แน่
โอ้
เราจะต้องทำอันนี้ถึงไหนอะ3 อันเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเพิ่มลายผลิตไปเรื่อยๆหมาโง่
เน้นโอ้กำลังจะถึง100แล้วลูกพี่
เอาสู้เขา100แล้วไปเลย
นี่แน่ ยังอีกแล้วลูกพี่แล้วนี่เรายังตัวแย่ไม่ได้อีกเหรอ
ยังเลยหมาโง่
จ้าจะถึงแล้ว150
เย้
นี่แน่ โอ้โหลูกพี่อันต่อไป500ครึ่งทางแล้วลูกพี่ครึ่งทางจ่าย
ไอ้อีกนิดเดียว500แล้วเย้
เย้นี่ไง กลายเป็นอิฐสีแดงลูกพี่
แล้วไงต่อ
เราก็ต้องไปจิ้มสิฮะ เจอแล้วนี่อะไรอ่ะ
อะไรอะมังโง่มีก้อนอุ้ยก้อนน้ำแข็งนี่มา
เราต้องดันเข้าไปไหนอุ้ยเขาลื่นไหลด้วยลูกพี่
ก็เขาเป็นน้ำแข็งไงหมาโง่
โอ้พี่ล็อกข้างบนนั่นไงมันมีก้อนให้เราเอาหน้าไปแนบเพื่อจะฆ่าตัวตายอะ
นี่ไงหมาโง่เราต้องเอาลูกบอลดันขึ้นไปหรือเปล่า
โอ้ใช่เลยลูกพี่มันมีคำใบ้ลูกบอลเนี่ย
นี่ฉันเอาลูกบอลลงมาก่อนนะก็เจอกระเจ๋
เฮ้ยลูกพี่ถึงแล้วเหรอรอมาด้วย
อ่ะมาเร็ว
นี่ไงลูกบอล เย้ได้ลงมาแล้วทำไงต่อลูกพี่
นี่ไงเราก็เข็นลูกบอลขึ้นทางลาดขึ้นไปอย่างงี้
ลูกพี่เดี๋ยวก่อนเราต้องเอาน้ำแข็งไปปิดรูก่อนไม่งั้นเราเข็นมันไปไม่ได้โอ้แล้วน้ำแข็งมันลื่นปืดไหลปูดปีดมากเลยอ่ะ
โอ้โหลื่นมากหมาก็
พี่ล็อกน้ำแข็งมันดื้อมันไม่เข้ารู
อ๋อ โอ้ยไอ้น้ำแข็งไม่รักดีเข้าไป
เจ้ โอ้โหมาเจอของยากกว่าน้ำแข็งแล้วลูกพี่
อะไรอ่ะ
เข็นบอลขึ้นภูเขาเข็นยังไง
อ๋อ อ๋อนี่มันต้องเอาไหลดันขึ้นไปเอ้ยเจ๊
เอาบอลโนบอลกลับมาก่อนนะ
เจ๊ใช่แล้วหมาก็ฮู้ฮู้
เรามาด้วยอะ มายังขึ้น
<laughs>
slope แรกไม่ได้เลยเฮ้ยลูกพี่มาเข็นบอลมานี่ได้แล้ว
เอ้ยเจ๊กเจ๋ยเราต้องเข็นไอ้น้ำแข็งย้ายมาตรงนี้ด้วยหมาโง่
เอ้ยจ้ะ
อ๋อใช่ปะ
หมาต้องแทรกตัว
นี่ไงได้แล้วเจ๊
เอ้ยน้ำแข็งมันไม่เชื่อฟังหมาเลยดูมันปิ้นไปปิ้นมาพี่ล็อก
โอ้โหหมาโง่ฉันเลี้ยงลูกบอลเลี้ยงจนมันโตรับปริญญามีลูก2 คนแล้วเนี่ยเลี้ยงจนเติบใหญ่อะเข้าไป
นี่เรียบร้อย
เจ๊หมาโง่ฉันผ่านแล้ว
อย่าหล่นนะลูกบอลอย่าเนรคุณไม่ได้โอเกือบหวาดเสียว ลูกบอล จะ ลูกบอล ลูกพี่
ฮะ
หมาหวาดเสียวมากลูกบอลหมามันทรพีมันถอยหลังกลับมาหมาอุตส่าห์เลี้ยงมาตั้งไกล
<laughs>
เย้
แต่ต่อไปก็บอกว่าตุยเย่จากการประจบประแจง
แล้วทำไมมี บอยแบนด์เลยก็มายืนตรงนี้อ่ะ
ไหนลองคุยกับเขาดูสิ Bad favorite games Roblox
เราบอกเขาว่าเราชอบ Roblox แต่เขาบอกว่าเขาชอบ Fortnite อ่ะ
แล้วเขาก็เต้นโชว์
แล้วเขาก็เต้นโชว์เพราะ แล้วเราก็ตุยเย่อะ
<laughs> ง่ายดาย
แล้วนี่อะไรอ่ะ
โอ้หมาโง่เรามีกล้วย
เอากล้วยไปทำอะไรพี่ร็อคกินไปอ่ะ
เอาไปปาหน้ากัน <laughs> โอ้ยลื่นกล้วย
โอ๊ยผมลื่นกล้วยพี่ร็อคด้วยอ่ะ
นี่ไงที่มาเขาว่าลื่นกล้วยหมาโง่
โอ้ลูกพี่หรือเราต้องลื่นแล้วก็ตกตึกลงไปตุยเย่เหรอฮะ
ได้เหรอไอ้
เฮ้ยลูกพี่หรือว่าเราต้องวางไว้แบบมินมินอย่างนี้เลย
อ่ะลองดู
ก็ยังไม่ล่วงอยู่ดีอะลูกพี่
เมื่อไหร่เราจะผ่านวะ
ทำไมเรากระโดดไม่ได้ถ้ากระโดดก็จบแล้วนะลูกพี่
นั่นเด็กเขาเอาปุ่มกระโดดออกอ่ะเอ้ยจ้ะ
เน้นโอ้ไงท้องโอ้บ้ากูเฮ้ยเกือบแล้วลูกพี่
เอ้าเกือบแล้วมาก็ นี่เดียวอ่าจ้ะเอาได้แล้วเย้
ขอหมาหล่นหน่อยเลย
หล่นยังอ่ะ
ยังไม่หล่นเลยลูก
อ๋อ no
หรือว่าหมาต้องไปชาร์จมันจะกันแล้วลื่นลง
นี่ไงมาก็
ไม่
มาแล้วกล้วยของฉันกล้วยฉันเลื่อนกว่า
กล้วยพี่ร็อคลื่นกว่า ไม่เห็นจะลื่นเลยไหม
<laughs>
ไหนที่สุดลูกพี่
ในที่สุดแกก็เลื่อนกล้วยสำเร็จ
หลังจากผมปากล้วยไปครึ่งสวนน่ะ
<laughs>
แล้วนี่อะไรอ่ะหน้าต่างที่เล็กที่สุดอย่างเงี้ยหรอ
เออจริงด้วย
โอ้โหแล้วมันจะออกยังไง
มังโง่
ว่าไงฮะ
แกลืมอะไรไปหรือเปล่า
โอ้มีพี่ชายคนนี้อยู่นี่นา
เน่เดินชนเลย
นี่แน่
<laughs> ง่าย
แล้วนี่อะไรโอ้ยเรามีสเก็ตบอร์ดด้วยลูกพี่
กดเอาสเก็ตบอร์ดออกมา
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปตีหัวแกมั้ง
ว้าว
โอ้ถ่ายได้ด้วยโอ้หมาโง่
ว้าว ไหน ลูกพี่
หมาก็ได้
ลูกพี่ทำอะไรอ่ะ
ลุกไม่ได้อ๋อกด F ได้หมาโง่
แล้วเราจะเข้าไปฝั่งนั้นยังไงอ่ะ
นั่นแหละคือคำถามหมาโง่โอ๊ย
เอ้ยลูกพี่ทำงั้นได้ไงอ่ะ
เอ้าหมาโง่
เอ้ยลูกพี่ทำไงอ่ะ
หมาโง่เราสามารถวางสเก็ตเข้ามาอีกด้านหนึ่งได้
วางยังไงอ่ะ
นั่นแหละวางไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เข้ามาเองอ่ะ
เอ้ยเจ๊ผู้หญิงทำได้ทำไมหมาทำไม่ได้อ่ะ
โธ่หมาโง่
หรือว่ามันต้องกดชิปล็อกเจ๊นี่ไง
สุดยอดเข้ามาเร็ว
เจ๊ ได้แล้ว
กว่าจะได้โอ้ย
นี่นะขอกอดหน่อยฮะ
กอดพี่ชายอิดสีแดงยินดีต้อนรับเข้าสู่ด่าน32นะ
ยินดีที่ได้รู้จักฮะ
เขาบอกให้เรากด E เพื่อดื่มน้ำชารัวๆ
กด E โอ้พี่ลองมันเป็นน้ำพิษอะ
ใช่มันเป็นชาพิษ
แล้วทำไมเราไม่กินทีเดียวทำไมเราต้องมง
เราชอบย้ำคิดย้ำทำ
ย้ำคิดย้ำทำ
ใครตัวเย่ก่อนชนะใครตัวเย่ก่อนชนะ
เย้ยลูกพี่
เฮ้ยเชสอิดนี่เขาต้องไล่ล่ากันแน่เลยหมาง้อ
คนนั่นน่ะเหรอ
เราต้องไล่ล่าไอ้นั่นไงไอ้อิฐก้อนแดงๆนั่นน่ะ
เฮ้ยงั้นเราไปไล่กันคนละด้านนี่แน่
husky เป็นหมานักล่าอยู่แล้ว
ใช่แล้วผมมาเป็นหมาที่เชี่ยวชาญนี่แน่
แน่แน่
เย้ยเนี่ยอะไรอ่ะ
acting sus คืออะไร
ซัสไม่ใช่เหรอ
acting sus
เย้ยมีคนซ่อนอยู่ข้างหลังลูกพี่
ใครอ่ะโอ้
เฮ้ยเขาเป็น sheriff ด้วยดีฮะ
นายอำเภอคุยอะไรกับเรา
เอาเขาหนีเราอะ
เอ้ยเขาบอกว่าอย่าเข้ามาใกล้เขานะ
ทำไมอะผมอยากรู้ว่าผ่านยังไงในอำเภอบอกหมาหน่อยดิ
นั่นเด็กเขาไม่ยอมบอกเราเนี่ย
เขาไม่อยากให้เราเข้าใกล้ด้วยลูกพี่หมาอาบน้ำแล้วฮะนายอำเภอ
เขาบอกให้เราหยุดเดี๋ยวมังโง่
ก็นายอำเภอก็ช่วยบอกหมาหน่อยดีว่าผ่านยังไงอะ
เอ้ยพี่ชายนายอำเภอบอกหน่อยดิ
ทำไงถึงจะชนะเอาไป
เอ้ยเอา <laughs> เอาบอกว่าฉันกำลังจะบอกเลยว่าถ้าเราไม่หยุดตามเขาเนี่ยเขาจะยิงเราตัวเย่นะ
ลูกพี่ นี่ไงหมาตู้เย่แล้วเนี่ยลูกพี่เขาบอกว่าหน้าต่างที่เล็กที่สุดอะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้พี่ลองมองข้างบนดิ
อ้าวนี่มันไม่ใช่หน้าต่างแล้วนี่มันบันได
เราต้องมอง โอ้โหแล้วใครจะขึ้นได้
เฮ้ยหมาโง่เหมือนฉันจะได้เฮ้ยจ้ะ
จะบอก ขั้นแรกยังไม่ผ่านเลยลูกพี่
โอ้ยโอ้ยหมาโง่ อ๋อหมาโง่หมาโง่เฮ้ยเจ๊กะเฮ้ยเฮ้ย
นี่นะโอ้มาได้ขั้นที่สองแล้ว
เย้ หมาโง่จะแตกก่อนแก
ผมเพิ่งจะถึงขั้นสองเองลูกพี่เล่ามาด้วย
อ๋อเดอ
เฮ้ย ไป โอ้ในที่สุดลูกพี
โอ้โห่ รอจนหลับ
หมาไม่ค่อยชำนาญการโดดแบบนั้นน่ะ
แกชำนาญอะไรบ้างนี่
การน่ารัก ฮะ นี่ร้านซูเปอร์เปล่า
อุ้ยหมาโง่ตรงนี้มีอะไรเหมือนไมโครเวฟเลยโอ้
เย้ยมันเปิดได้อะลูกพี่
แกคิดเหมือนที่ฉันคิดอยู่หรือเปล่าหมาโง่
มาเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ได้คิดแล้วเอาลูกพี่
อ๋อหมาโง่ หางแกแลบออกมาด้วย
ไฟไหม้ เฮ้ยแล้วนี่มันอะไรอุ้ยพี่ล็อกไอ้ก้อนส้มๆมันทำให้เราเสียเลือดอ่ะ
โอ้เรามาอาบน้ำกันดีกว่ามังโง่
เอ้ยโอ้โหอาบน้ำแล้วบาดเจ็บอ่ะ
โอ้ โอ้โอ้ yeah baby โอ้
แต่ผมชอบ
โอ้เราเป็น <laughs> ซาดิส
เฮ้อ ผมกำลังจะเฮ้ย
โอ้ทำไมโอ้มังโง่ทำไมแกไปก่อนฉันวะ
ผมเก่ง เจ้ยลูกพี่รีบตามมาแล้วนี่มันห้องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มาแล้ว
โอ้ลูกพี่เบคอนพามาเจอกุญแจ
เออจุนแจหยิบก่อนเลยจุนแจ
นี่ไงเอากุญแจไปไข
กุญแจสีน้ำเงินก็ต้องไขกับนี่ไงก้อนสีน้ำเงิน
ข้างบนโอ้ลูกพี่เขาบอกว่าให้เอาเก้าอี้มาวางตรงนี้อ่ะ
อ้าวเก้าอี้ไม่ได้ไว้ตีหัวแกเหรอ
เดี๋ยวไปตีตูดพี่หรอกเอาไปเลยฮะ
โอ๊ยมาโง่บนกรอบรูปแกเห็นเหมือนที่ฉันเห็นนะเปล่า
เฮ้ยลูกพี่มาได้กุญแจเหลืองแล้วลูกพี่ไปไหนอ่ะ
เอาไขตะปูเข้ามาเร็ว
โอ้ดีฮะลูกพี่
เฮ้อ
โอ้กุญแจเขียวไปไขอะไรอีกอะ
อ๋อมาโง่มันมีตู้อยู่ตู้เขียวๆฉันจำได้นี่ไงตู้เซฟ
นี่ไง
แล้วก็มีค้อนเอามาตีหัวแก โอ้มาโง่เอาค้อนมานี่เร็ว
ไปตีหัวไปแล้ว
ไม่ใช่มาตีประตู
โจ แล้วก็เจอประจงประแจ
อ้าวคนนี้เรียกถูกแล้วไม่ได้เรียกไขควงแล้วนะเอามาไขประตูอะไรบางโง่
ใคร
เฮ้ย
โอ้ no
เรียบร้อย
ตู้เย่
โดนเพ่นกระบาลโอ้เขาบอกให้แปลประโยคนี้เป็นภาษารัว
โอ้เราต้องเรียงคำพูดพวกนี้เปล่า
เราต้องไปคุยกับพี่ชายคนนี้ให้เขาบอกเราหน่อย
ดีฮะพี่ชาย
พี่ชาย
ใช่ฮะ หลังจากเราคุยกับพี่ชายคนนั้นแล้วประโยคมันน่าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูกพี่
ใช่
เรามาลอง verify test ดูไหมฮะ
อ่ะลองดูเลย
1 2 3เย้
ได้ตัวเย่สมใจอยากแล้วหมาโง่
เจอแล้วนี่อะไรอ่ะ
อย่างวะไหนวะไม่เห็นมีรูเลยหมาโง่เขาบอกว่าอ๋อมันอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
<laughs> มีระเบิดให้เราด้วย
เนี่ยมันระเบิดพี่ล็อกไม่ง่ายกว่าหรอ
นี่ไงระเบิดใส่หัวแกเอ้า
จะบอก
เจ๊ <laughs> หมาโง่จะเห็นนะแกไม่ออกรู
ทำไมหมาไม่เห็นออกข้างบนเลยทำไมหมากระเด็นข้างในอ่ะจ้าจะบ้า ไม่
ไอหมาความแม่นยำต่ำ
ต้องเออ
<laughs> ต้องเด้อ
ไม่ เจ๊ลูกพี่มาขึ้นมาได้แล้ว
โอ้โหเป็นปรากฏการณ์มากนี่เลยเราโดดออกได้เลย
จ้า เจ๊ลูกพี่อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยหมาโง่ฉันอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามแกอ่ะ
ทำไมหมาอยู่คนเดียวและนี่คืออะไรพี่ชายเขาซ่อมท่อโอ้ลูกพี่
โอ้ โอ้หมาโง่
หรือว่าเราต้องขัดขวางไม่ให้เขาซ่อมท่อ
โอ้ไม่งั้นเราจะไม่จมน้ำตุยเย่หมาโง่พี่ชายคนนี้ซ่อมท่อตลอดเวลาเลยเออนี่นะ
พี่ชายไม่ต้องซ่อมหมาอยากจะจมน้ำพี่ชายเข้าใจเปล่าพี่ชายไม่ต้องไปซ่อมท่อเชื่อหมาดีหมาต้องการจะตุ้ยเย่เย่
ไป เออพี่ชายติดบั๊กเอ้ยไอ้นี่ก็ซ่อมท่อเหลือเกินไอ้พ่อเป็นช่างประปาเหรอฮะฮะฮะ
ลูกพี่สู้เขานะฮะ
เย้ <laughs> ได้แล้ว
ลูกพี่หมารอลูกพี่อยู่ด่านนี้อ่ะ
เดี๋ยวนะหมาโง่แกอ่านดิแกเห็นเหมือนที่ฉันเห็นเปล่าวะชื่อคุ้นๆไหม
แบกลู
เฮีย
ลูกพี่พร้อมยัง
อ่ะพร้อมก็ได้วะ
เจอ
โอ้โอ้โอ้ backroom ของจริงด้วยหมาโง่
และเราต้องทำยังไงถึงจะตุเย่อะพี่ล็อก
ไอหมาโง่ฉันเข้ามาที่นี่พร้อมแกแกมาถามฉันฉันจะไปถามใครวะ
ลูกพี่มาได้ยินเสียง
เฮ้ยโอ้ฉันก็ได้ยินเสียงโอ้ยนั่นไงนั่นอะไรอ่ะ
นี่อะไรมันมีตัวอะไรแพมๆออกมาจากกำแพงด้วยพี่ล็อก
เราจะไปหาเขายังไง อะไรฟาเซลฟาเซลวะ
ฟาซูฟาเซลอะไรโอ้นี่ไงลูกพี่
อ้าวหวัดดีพี่ใจ
พี่ล็อก
ฮะ
ทำไมเราเป็นเงี้ย
เฮ้ยหมาโง่ทำไมแกผอมจัง
พี่ล็อกสูงจังเลยฮะ
อุ๊ยนี่ไงหมาโง่เขามีเวทมาให้เรายกเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อ
แล้วต้องทำยังไงอ่ะเราต้องออกกำลังกายจนตัวใหญ่แล้วก็ตัวเย่เหรอ
นี่ไงหมาโง่แขนเราเติบใหญ่แล้วถึงแม้ว่าไหล่เราจะหลุดก็ตาม <laughs> ดูไหล่
โอ้โหหัวไหล่เราหลุดออกไปเป็นชิ้นๆนะโอ้โหพี่ล็อกหมาล่ำมากเลยฮะ
โอ้โหหมาโง่คอฉันเริ่มจะไม่มี
หมาตัวใหญ่โอ้โหหัวหายนินนะโอ้โหล้นห้องไปหมด
หมาโง่ใครเป็นใคร
ดูไม่รู้เรื่องเลย
ใครเป็นใครวะเนี่ยดูไม่ออกแล้ว
ห้องมันจะระเบิดแล้วลูกพี่
เอ้ยเจ๊หมาโง่ฉัน กล้ามใหญ่จนตุเย่
ผมทะลุออกไปนอกแมป แล้วนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยหมาโง่อะไรอะ
มีคนถือปืนด้วยพี่ล็อก
ที่นี่ห้ามพูดคำว่า UWU ลองดูสิ UWU
ลูกพี่มาพร้อมแล้ว
1 2
จำเจอ
3 เอาละ
จะไป
เฮ้ยอะไรวะโอ้โหหมาโง่เราเข้ามาในดิสโก้เหรอ
ลูกพี่หรือเราต้องปีนอ่ะ
ใช่เราต้องปีนสิ
ไม่เห็นจะขึ้นได้เลยมันสูงอ่ะลูกพี่
ฮะ
มานี่ดิ
อะไร
เพื่อนอยู่ในบ่อน้ำ
โอ้เขาบอกว่าถ้าเราอยากจะยอมแพ้เนี่ยก็ลงไปจมน้ำได้เลย
ปะโทนี่ไงลูกพี่มันไม่ต้องปีนสักหน่อยมันแค่ให้จมน้ำเนี่ยแล้วเลือดแล้วก็ล้นแล้ว
เฮ้อไม่เอาหรอกวิธีแบบนั้นน่ะมันไม่ใช่วิธีของลูกผู้ชายคนอย่างฉันเนี่ยนะเฮ้อจะต้องไปจมน้ำเหมือนกันดีกว่า อากาศจะลักจะบด
นี่มันที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
มา เดี๋ยว
มันมีผู้คนเต็มไปหมดเลยฮะ
โอ้หมาโง่เขาบอกว่าเราต้องเป็นม็อบสักตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็จะมีคนเดินมาตรวจว่าเขาจะลบเราออกจากเกมไหม
ถ้างั้นหมาเป็นใครดีหมาเป็นพี่ชายเบคอนตัวม่วงแล้วกันฮะ
อ่ะฉันเป็นเจ๊ผู้หญิงหัวเขียวนี่แหละกัน
พี่ชายเขามาแล้วลูกพี่ เอาเขาไม่ฆ่าหมาลูกพี่เขามาแล้วพี่ล็อก
อ่ะเจ๊ <laughs> เขายิงฉันแล้วหมาโง่เรียบร้อย
งั้นผมเป็นพี่ชายคนนี้ก็ได้ช่วยมายิงผมทีผมต้องการโดนยิงเลเซอร์
<laughs> โรคจิต <laughs> ซาดิส
เฮ้ยลูกพี่พี่สาวมาแล้วพี่สาวจะยิงผมไหมพี่สาวเจ๊
เอ้ยหมาโง่ตอนนี้เราเป็นเด็กทารกน่ารักที่รอการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่
รับผมไปเลี้ยงไหมอ่ะ
<laughs> เขาบอกให้หุบปาก
พี่ชายนูบรับผมไปเลี้ยงไหมอ่ะพี่เราเขาหาว่าหมาเป็นผีอ่ะเสียงหมาเป็นผีอ่ะพี่ชายคนนี้บอกว่าหยีไปไกลๆเลยอ่ะ
หมาโง่ไม่มีใครต้องการเราเราเป็นเด็กที่ไม่มีใครรัก
ผมน่ารักขนาดนี้ทำไมไม่ต้องการอ่ะ
หมาโง่
พี่ร็อคผมเสียใจ
หมาโง่จะเสียใจฉันคือกำแพง
ไม่มีใครอยากเลี้ยงเราเลยหมาจะลองขอพี่ชายเบคอนคนนี้โอ้พี่ร็อคเขาเอาหมาไปเลี้ยงอ่ะ
โชคดีนะหมาโง่ขอให้แกมีความสุขกับครอบครัวใหม่
ลาก่อนพี่ร็อคมาได้ครอบครัวทำไมเขาเดินมาทางนี้อะลูกพี่
อ้าวเขาไม่รู้เหรอประตูอยู่ไหน
เอ้าแล้วเขาก็ทิ้งหมาพี่ร็อค
เอ้า
ลูกพี่อยู่ดีๆหมาก็ตุยเย่อะ
ไม่เป็นไรถือว่าผ่าน
หมารอพี่ร็อคอยู่ที่ด่านใหม่แล้วลูกพี่มาเร็วเขาบอกว่าอะไรมันคือ Mega Fun Cart Ride อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อหมาโง่นี่ไงเขาบอกว่าให้เราระวังนะอย่าไปเร็วเกินความเร็ว10
แล้วกดปุ่มนี่คืออะไรอ่ะ
นี่ไงโอ๊ย
เย้ยลูกพี่
ดีหมาโง่
ดีฮะ
นี่ไงเราก็ไปเขาบอกห้ามเกิน10ใช่ไหม
แล้วทำไมเราไปข้างหลังอะลูกพี่
เฮ้ยเราไม่เหมือนใครเราก็ไปข้างหลังดิ
แล้วรางมันจะไปถึงไหนอะเราจะนั่งไปไหนอะลูกพี่
อยากรู้ต้องเร่ง speed ไปดูนี่ไง18 19 20
ไหน นั่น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 ว้าวซิ่งไปเลยลูกพี่ว้าวซิ่งไปเลยพี่ แหววจะแบบ เอาเย้ยลูกพี่ทำไมเราว้ามาอยู่นี่อะ
ไม่รู้แหละไปละ
แล้วเราต้องทำไงอะ
นี่ไงเราก็เดินออกมาเลยหมาโง่เฮ้อชิว
แล้วก็เดินลงตึกอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ๆอย่างนี้แหละ
ด่านที่50ลูกพี่แบบ
โอ้ด่านนี้
เอา
ใช้ความแม่นยำโอ้หมาโง่ เอาทำไมเอาทำไม
เราต้องออกรูตรงนั้นมาพยายามอยู่
เจ้หมาโง่ฉันออกมาได้แล้ว
ลูกพี่ มาหัวติดนะเมื่อกี้เย้มาก็ออกได้
เจ้
จ้า เย้ลูกพี่มันหมดแล้วอ่ะ
เจ้อย่างนี้ต้องตื่น
เย้ นั่นแหละค่ะทุกคนเกมตายเท่ากับผ่านหรือตุยเย่เท่ากับผ่านถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย
ไป